นี้ผมจะมาโค่นต้นสะเดานะครับ ที่อยู่หลังบ้านนะครับ ต้องบอกว่าเป็นต้นสะเดาที่มีขนาดสูงประมาณผมว่าเกือบยี่สิบเมตรเลยนะ แล้วก็ลำต้น ลำต้นของเขาเนี่ยก็ ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่กว่าหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ หรือว่าประมาณหนึ่งไม้บรรทัดเลยครับ นี่ครับ เหตุผลที่ผมจะโค่นต้นนี้เพราะว่า ตรงนี้นะครับ อีกหน่อยเนี่ยแม่ผมจะเกษียณแล้วครับ ผมก็เลยคิดว่าผมแม่ผมเนี่ยเขาอยากให้สร้างบ้านตรงนี้ ผมก็เลยว่าคิดว่าไอ้ต้นเนี้ยมันควรจะเอาออกนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มี ตัวเลื่อยตัวใหม่ด้วยเป็นเลื่อยเลื่อยแบตเตอรี่นะครับของ Dewalt เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็เลยจะมาทดลองโดยใช้เลื่อยตัวนี้แหละ ถ้าเราดูนะครับต้นสะเดาผมเนี่ยมันจะมีลักษณะตรงที่มันเอียงเอียงมาแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ผมเลยก็คิดว่าไม่น่าจะยากนะ ผมก็เลยเดี๋ยวผมจะตัดตัดบากเข้าไปฝั่งนี้ก่อนฝั่งที่เราอยากให้มันจะเอียงเนี่ยมาลงมานะครับ แล้วก็ค่อยตัดข้างหลังอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดมันตรงเนี่ย ผมเนี่ยคงจะต้องใช้เชือกนะครับ ขึ้นไปมัดนะเนาะแต่นี้มันเอียงอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ใช้เชือกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวเลื่อยก่อนละกัน นี่นะครับก็จะเป็น เลื่อยแบตเตอรี่นะครับของ Dewalt นะครับ รุ่นนี้จะเป็น DCM ห้าหกห้า นะ เรามาดูสเปคของตัวเครื่องก่อนนะครับ อย่างแรกเลยตัวใบเขาเนี่ยจะยาวแค่ ยี่สิบห้า เซนเองนะครับ หรือประมาณ สิบ นิ้ว ซึ่งก็ไม่เกินมาตรฐานนะครับ ไม่เกินมาตรฐานทางด้านกฎหมายนะครับ สามารถใช้งานในบ้านของเราได้ ความเร็วของตัวโซ่เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด เมตรต่อวินาที นี่นะครับ แล้วก็น้ำหนักเครื่องนี่ต้องบอกว่าเบามากเลยนะ แค่ สามจุดห้า กิโลเอง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเปล่าเลยนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ ต้องบอกว่าเล็กมากเลยนะครับ เนี่ยน้ำหนักเบามาก ผมถือมือเดียวเนี่ยคือสบายเลยอันนี้ยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของตัวเครื่องกันก่อน มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก่อนตรงนี้จะมี สำหรับเอาไว้เปิดนะครับ เปิดตัวนี้เพื่อใส่เปลี่ยนตัวโซ่นะครับ เปลี่ยนโซ่ต่างๆเนี่ยตรงนี้ได้นะครับ ผมจะลองเปิดให้ดู นี่นะครับ เห็นไหม เราสามารถที่จะเปิดแล้วก็เปลี่ยนโซ่ได้ ตัวนี้ก็เป็นที่เปลี่ยนโซ่นะครับ ที่เปิดฝาเพื่อเปลี่ยนโซ่ นี่นะครับ ถัดมาตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ปรับนะครับ ความตึงของโซ่นะ สามารถหมุนปรับได้ที่นี่เลยนะครับ ซึ่งความตึงของโซ่ก็ประมาณนี้แหละกำลังดีแล้วนะครับ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกโซ่นะครับ ล็อกโซ่เวลาเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะดันล็อกแบบนี้ได้นะครับ ตัวโซ่เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถขยับได้ แต่ถ้าเราจะใช้งานเราก็แค่ดึงตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวโซ่เนี่ยก็จะสามารถที่จะ ขยับแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้เปิดเพื่อใส่น้ำมันนะครับ เลี้ยงโซ่นะ ตัวนี้ ต้องต้องใส่ด้วยนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวลองทดลองใช้งานกันเลย นี่นะครับเราต้องใส่น้ำมันโซ่ด้วยนะครับเป็นน้ำมันสำหรับ หล่อเลี้ยงนะครับให้โซ่เขาเนี่ยไม่ติดขัดแล้วก็ หล่อลื่น โอเคทีนี้เราก็ปิดฝาเลยครับ ปึ๊บแค่นี้เองแล้วก็ปิดไว้นะ ทีเนี้ยต้องบอกว่าตัว ตัวเลื่อยของเราเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับแค่ใส่แบตเตอรี่เข้าไป นี่นะครับจะมีช่องเสียบแบตเตอรี่อยู่ที่นี่นะครับผมจะใช้เป็นแบตเตอรี่ขนาดหกแอมป์นะครับเป็นเฟกโวลต์ตัวนี้ เสียบเข้าไปได้เลย การใช้งานก็ไม่ยากนะครับก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยให้เราดึงตัวล็อกโซ่ตรงเนี้ย มาก่อนนะครับ ถ้าไม่ใช้งานนะครับให้เราเนี่ยดันออกไปแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะใช้งานนะครับเราต้องดึงเข้ามา นี่นะครับผมจะกดให้ดูการใช้งานเราต้องปลดล็อกที่นี่ด้วยนะครับเอานิ้วโป้งกดแล้วก็ ค่อยกดสวิตช์นะครับ นี่นะครับแต่ถ้าเราจะล็อกโซ่นะครับก็คือดันตัวนี้ไปนะครับต่อให้เรากดสวิตช์นะครับ เครื่องก็ไม่ทำงานเห็นไหมอันนี้ผมกดสวิตช์แล้วนะ เนี่ยไม่ทำงานนะครับ ถ้าจะใช้ต้อง ปลดล็อกนะครับแล้วก็ นี่ครับตอนนี้เครื่องใช้พร้อมใช้งานครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ผมจะตัดนะครับต้นสะเดานะครับด้วยเครื่องนี้เนี่ยได้หรือเปล่า ต้องบอกว่าน้ำหนักเนี่ยเบามากๆเลยนะครับ เนี่ยผมถือมือเดียวเนี่ยคือ เบามากๆนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าจะสามารถตัด ต้นไม้ได้ไหมนะครับต้นสะเดา เนี่ยถือมือเดียวยังไม่หนักเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมา เริ่มตัดนะครับ จากตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เจ้าเลื่อยตัวน้อยๆนะครับเลื่อยแบตเตอรี่เนี่ยจะสามารถเอาต้นไม้ต้นขนาดนี้ลงได้ไหม ต้องบอกว่าคมใช้ได้เลยนะคือนิ่มเลยครับในการตัด ตอนนี้ผมผ่าเข้าไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วก็จะผ่าเฉียงลงไปเลยนะครับเพื่อให้มันไปตัดกับไอ้ตัวที่เราตัดตรงเข้าไปตรงนี้ ต้องบอกว่าไม้สะเดานี่แข็งเอาเรื่องเลยนะ ปัญหาคือตัวบาร์มันเนี่ยครับมันสั้นไปนะมันยาวไม่พอที่จะยาวไปถึงฝั่งนู้นนะครับมันก็เลยทำให้ ผมเนี่ยตัดลำบากแต่ก็ต้องบอกว่ามันสามารถตัดเข้าได้นะครับ นี่ออกแล้ว นี่นะครับตอนนี้ผมตัดช่องว่างตรงนี้ได้ละ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนผมอาจจะตัดทั้งหลังนี้เลยนะ เราคิดว่าพอตัดทั้งหลังเนี่ยมันควรที่จะ หักไปด้านนี้เลย เดี๋ยวมาดูทีนะ แบตหมดเป็นแค่ไม่ไม่แบตนี่ไม่ไม่ลดสักขีดเลยนะครับเต็มนะครับ สามารถโค่นได้นะ ก็จะเห็นว่านะครับตัวเลื่อยของ Dewalt ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเลื่อยที่ เสียบแบตเตอรี่นะครับไม่ได้ใช้น้ำมันอะไรนะเราสามารถที่จะใช้งานโดยใช้แบตเตอรี่ที่เรามีอยู่เนี่ยได้เลยครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้ครั้งแรกนะครับก็ต้องบอกว่า รู้สึกชอบมากๆเลยเพราะว่าสามารถที่จะโค่นต้นไม้ขนาดที่ต้องบอกว่าใหญ่กว่าความยาวของใบเลื่อย ของตัวเขาอีกนะครับอย่างของเขาเนี่ยยาวแค่ประมาณสักสิบนิ้วเองนะครับแต่ตัวต้นไม้เนี่ยน่าจะประมาณสักสิบสองนิ้วขึ้นไปนะครับแต่ก็สามารถที่จะโค่นลงมาได้แล้วก็ในการตัด แต่งซอยไม้นะครับตัดกิ่งไม้เนี่ยขนาดที่ต้องบอกว่าตั้งแต่ขนาดเล็กๆนะครับจนถึงขนาดใหญ่เนี่ยสามารถที่จะ ตัดได้ดีมากๆนะครับแล้วทำให้เราเนี่ย ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับผมสำหรับเลื่อยตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับหรือว่าอยากดูข้อมูลของตัวเลื่อยนะครับผมเนี่ยจะเอาลิงก์ ใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยแนบไว้ให้นะครับลองเข้าไปดูราคากันได้นะราคาก็อยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน นะครับแล้วแต่ร้านด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็ขึ้นอยู่ที่เรามีนะครับหรือเราจะซื้อด้วยก็ได้สำหรับใครที่ไม่มี ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยตัวเครื่องเปล่าเนี่ยครับอยู่ประมาณสัก สามจุดห้า กิโลนะครับถ้ารวมแบตเตอรี่ด้วยก็อยู่ประมาณสักสี่กิโลหน่อยๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ขนาดของแบตเตอรี่นะครับ แต่จะเห็นว่าเขาสามารถที่จะตัดไม้เนี่ยขนาดต้องบอกว่าอย่างเนี้ยประมาณสักหกนิ้วถึงแปดนิ้วนะครับ สามารถตัดได้อย่าง นิ่มๆเลยนะครับตัดได้เลยครับ คมมากๆ ในเรื่องของระยะการใช้งานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแบตเตอรี่นะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็นขนาด หก แอมป์นะครับ ตั้งแต่ที่โค่นต้นไม้จนถึงการตัดแต่งไม้มาเนี่ยจะเห็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยลดไปแค่ หนึ่ง ขีดเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสามารถที่จะใช้งานแบบ ยาวๆนะครับ จัดการต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยได้อย่างสบายเลยครับผม
เหลือสองขีดนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ใครชอบนะครับ ในส่วนของ Dewalt เนี่ยผมว่าควรจะมีติดไว้แล้วบ้านใครที่แบบมีการตัดแต่งต้นไม้บ่อยๆนะครับ มีติดไว้เนี่ยคือถือว่าดีเลยครับ